รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ ดี แม็กซ์ X Series Honda Jazz ใหม่ Life is never too much.
กระทรวงคมนาคมสั่งคุมโดรนอากาศยานไร้คนขับ หลังพบว่าส่งผลกระทบต่อการจราจรทางอากาศ และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
กรมศุลกากรนำระบบ e-tax Incentive มาใช้ในคลังสินค้าทัณฑ์บน สี่สิบสาม แห่ง เพื่อแก้ปัญหาการเลี่ยงภาษีนำเข้า โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์หรู
วิศวกรของ Toyota Motors ให้ความเห็นสวนกระแสว่ารถยนต์ขับขี่อัตโนมัติ อาจส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
จิลี่ออโตโมบิลโฮลดิ้งตั้งเป้าเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของจีนภายในปีนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Grand Prix News นะครับ
ค่ะ
ในวันเริ่มต้นของสัปดาห์สุดท้ายนะครับในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับรวดเร็วเหลือเกินนะครับ กาลเวลาเดินมานะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับก็คงจะต้องในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับโดยภาพรวมหรือว่ามหภาคเนี่ยก็คงจะต้องดูนะครับว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีนะครับมติในเรื่องนะครับการ ตัดสินใจในเรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างไรแบบไหนนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่แน่นอนนะครับณขณะนี้ก็มีการพูดกันเยอะนะครับว่าเงินเริ่มไหลเข้าสู่ประเทศไทยแล้วและก็จะทำให้บาทแข็ง
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะต้องติดตามดูกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็บอกว่าเงินที่ไหลเข้ามาอันเนื่องมาจาก อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับมีการอัดฉีด คิว อี ลงสู่ระบบเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น
อืมเพราะว่าตอนนี้พูดจริงๆเลยเนี่ยนะคะก็คล้ายๆกับว่าเกิดสงครามของค่าเงินค่าเงิน
อืม
นั่นเอง currency war นะตอนนี้เนี่ยเกิดสงครามจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินต่างๆเนี่ยเอ่อมันเป็นผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจของหลายประเทศที่ทำให้เงินเนี่ยแข็งค่าขึ้นเยอะเลยนะ
อืม ครับ อืม นะครับก็ต้องติดตามกันแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ Grand Prix News นะครับจะไปเริ่มต้นกันที่เรื่องระบบ e-tax Incentive ของกรมศุลกากรครับ นายไพศาลชื่นจิตรองอธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยว่าขณะนี้คณะกรรมการพิจารณาสิทธิประโยชน์คลังสินค้าทัณฑ์บนและเขตปลอดอากรได้เตรียมประกาศใช้ใบขนสินค้าตามโครงสร้างใหม่และระบบ e-tax Incentive โดยจะนำร่องกับสินค้าในคลังสินค้าทัณฑ์บนประเภททั่วไป สี่สิบสาม แห่งจากนั้นจึงจะขยายออกไปจนครบ สองร้อยยี่สิบสาม แห่ง ใบขนสินค้าเข้าออกดังกล่าวจะมีรหัสใบขน พิกัดอัตราภาษี และปริมาณกำกับทุกครั้ง เพื่อให้กรมศุลกากรสามารถตรวจทานสินค้าในคลังสินค้าได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการรั่วไหลของภาษีได้มากขึ้น รวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้ประกอบการด้วย ซึ่งทางกรมศุลกากรคาดว่าจะสามารถออกระเบียบดังกล่าวเป็นประกาศกรมศุลกากรได้ภายในเดือนมกราคมนี้ มาตรการดังกล่าวถือเป็นแนวทางปฏิรูปของกรมศุลกากรที่จะพยายามอุดช่องโหว่ของการรั่วไหลทางด้านภาษีในเขตปลอดอากรและคลังสินค้าทัณฑ์บนที่ถูกเอกชนเอาเปรียบมานาน เช่น กรณีค่ารถยนต์ที่นำเข้ารถหรูและนำสินค้าออกจากคลังไปโดยไม่ชำระภาษีรวมทั้งสินค้าอื่นๆอีกหลายรายการ ส่วนผลการจับกุมการลักลอบและการหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรในช่วง สาม เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นมีมูลค่ากว่า แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ได้ผู้กระทำความผิด แปดพันแปดร้อยสี่สิบ ราย ก็เข้าใจว่าระบบใหม่นี้อาจจะเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
มีผลใช้บังคับในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะแก้ปัญหาการเลี่ยงภาษีของกลุ่มรถหรูได้นะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของภาษีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูโครงสร้างนะคะที่เขาเตรียมจะมีการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตกันบ้างนะคะมาดูซิว่าจะกระทบกับผู้บริโภคเรื่องอะไรกันบ้างนะคะโตโยต้ามั่นใจการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตส่งผลให้ผู้บริโภคนั้นตัดสินใจซื้อรถยนต์ในบาง
ครับ
segment เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ตลาดยังขยายตัวได้อีกมากในต่างจังหวัดค่ะ การปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นคาดว่าจะทำให้เห็นการเติบโตของตลาดรถยนต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เนื่องจากรถยนต์จะมีการปรับราคาทั้งเพิ่มขึ้นและลดลง โดยรถบาง segment ที่ราคาจะปรับขึ้นนั้นทำให้ลูกค้ารีบตัดสินใจซื้อรถเร็วขึ้น ก่อนที่ราคาจะปรับตัว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ในช่วงปลายปีนี้ได้ส่วนการแข่งขันในตลาดคาดว่าความเข้มข้นของการแข่งขันด้านแคมเปญและโปรโมชั่นจะเบาบางลง เนื่องจากแคมเปญเพื่อการระบายสต็อกหมดลงไปแล้ว โดยกลุ่มตลาดที่จะมีความคึกคักก็คือตลาดรถปิกอัพที่ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่หลายรุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามปีนี้นะคะ โตโยต้าได้เตรียมเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ส่วนตลาดรถยนต์นั่งปีนี้น่าจะมีการแข่งขันเฉพาะในบาง segment เท่านั้นส่วนกรณีที่รัฐบาลไทยต้องการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ให้มียอดผลิตที่ สาม ล้านคันต่อปี โตโยต้ามองว่าจะต้องผลักดันยอดขายในประเทศให้เติบโตขึ้นไปอยู่ในระดับ หนึ่งล้านห้าแสน คันต่อปี และตลาดส่งออกอีก หนึ่งล้านห้าแสน คันต่อปี จึงจะสามารถทำยอดผลิตจำนวน สาม ล้านคันได้ ทั้งนี้หากพิจารณาอัตราการเป็นเจ้าของรถยนต์ของคนไทยแล้วนะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูง แม้ขณะนี้ในกรุงเทพมหานครจะมีอัตราการถือครองรถยนต์ หนึ่ง คันต่อ สอง คนก็ตาม แต่ในต่างจังหวัดนั้นอัตราการถือครองยังอยู่ในระดับเพียง สิบ คนต่อ หนึ่ง คันเท่านั้น ดังนั้นโอกาสที่จะขยายสัดส่วนในตลาดต่างจังหวัดให้มีการถือครองที่ หนึ่งถึงห้า คนต่อ หนึ่ง คัน ก็มีความเป็นไปได้ นอกจากนี้การที่นายกรัฐมนตรีของไทยเดินหน้าเจรจากับรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อร่วมมือกันผลักดันท่าเรือน้ำลึกทวายก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมากอีกด้วยค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นของ โตโยต้าเขานะครับ จริงๆแล้ววันที่ โตโยต้ามาแถลงข่าวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายประเด็นเหลือเกินนะครับว่าก็ค่อยๆแยกแยะนะครับมานำเสนอกันนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งตัวเลขยอดขายรถยนต์นะครับในแต่ละ segment นะครับวันนี้ก็ Grand Prix News นะครับก็เริ่มนำเสนอกันแล้วนะครับก็ติดตามได้นะครับเอาละครับจากเรื่องของเอ่อความเห็นของ
ใช่ค่ะ
โตโยต้ากับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่นะครับเราจะไปดู กลุ่มรถยนต์นำเข้าอิสระกันบ้างนะครับ อีตันจัดงานอีตัน สองพันสิบห้า New Year Celebration เผยโฉม สาม ยนตรกรรมนำเข้ารุ่นใหม่จากประเทศญี่ปุ่น พร้อมแคมเปญสุดพิเศษให้กับผู้จองซื้อครับ บริษัทอีตันอิมพอร์ตจำกัดจัดแคมเปญอีตัน สองพันสิบห้า New Year Celebration เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจบริษัทด้วยดีเสมอมา โดยนางอัชลีตันติยันกุลผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทอีตันอิมพอร์ตจำกัดกล่าวว่าช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ บริษัทได้เปิดตัวยนตรกรรมใหม่ สาม รุ่น โดยเป็นยนตรกรรมที่ลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Toyota New Alphard Toyota New Esquire และ Lexus New อาร์ ซี สามร้อย เอช เอฟ Sport โดยมอบแคมเปญสุดพิเศษสำหรับผู้ที่จองยนตรกรรมหรูทั้ง สาม รุ่นนี้ ก็คือเคลือบแก้ว เคลือบตัวรถยนต์ และกระจกบังลมหน้าพร้อมกับล้อแม็กแล้วก็ได้รับการดูแลทั้งคันจาก Smart Glass มูลค่า ห้าหมื่น บาท โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกันนี้บริษัทจะเริ่มทำตลาดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ทั้งการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ การให้บริการหลังการขาย และการจัดกิจกรรมตอบแทนลูกค้า รวมถึงการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อคืนกำไรสู่สังคม สำหรับภาพรวมของตลาดรถยนต์นำเข้าในช่วงปีที่ผ่านมานั้นไม่เติบโตดังที่อีตันคาดการไว้ เนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของภาษีรถยนต์นำเข้า ส่งผลกระทบต่อการส่งมอบของลูกค้า ดังนั้นในปีนี้อีตันจึงได้เตรียมปรับแผนการตลาดและการขายใหม่ เพื่อตรงตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้น อันนี้ก็เป็นนะครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้นำเข้าอิสระนะครับอีตันนี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำเข้าอิสระรายใหญ่รายหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ นะคะทีนี้มาดูเรื่องของศูนย์บริการหลังการขายหรือว่าศูนย์บริการรถยนต์เนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการวางแผนเอาไว้นะคะสำหรับศูนย์บริการ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Car Service นะคะว่าจะมีการขยายสาขาออกไปอีกค่ะล่าสุดนะคะศูนย์บริการรถยนต์ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Car Service ได้มีการขยายสาขาไปยังภาคตะวันออกนะคะก็คือบางแสนพัทยาอย่างเป็นทางการตามที่เคยได้วางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ นายสุเมธใจโตกรรมการผู้จัดการบริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด ผู้ให้บริการศูนย์รถยนต์ครบวงจร MMS Bosch Car Service สำหรับรถที่หมดระยะการรับประกันแล้วนะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงนโยบายและแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า บริษัทได้เน้นการสานต่อนโยบายขยายสาขา ตามที่ได้เคยวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อให้สามารถรุกตลาดได้อย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น รวมถึงเน้นกลยุทธ์ในการสร้างการรับรู้และวางตำแหน่งของสินค้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการให้บริการรถยนต์ในกลุ่มที่หมดระยะในการรับประกันจากค่ายรถยนต์ต้นสังกัด ทั้งนี้ MMS Bosch Car Service ได้ตั้งเป้าการขยายตัวของธุรกิจในปีนี้เอาไว้ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท หลังจากผลประกอบการในปีที่ผ่านมา ทางบริษัทสามารถทำยอดได้ทะลุเป้าหมายที่ สี่ร้อย ล้านบาท ล่าสุดบริษัทได้เปิดศูนย์บริการ MMS Bosch Car Service เพิ่มที่สาขาบางแสนและพัทยาอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งจะทำให้สามารถรองรับบริการทั้งในกลุ่มลูกค้าแบบรายบุคคลและบริษัทในพื้นที่ภาคตะวันออกและธุรกิจในพื้นที่ Eastern Seaboard ได้มากยิ่งขึ้น โดยในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ มีนิคมอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าการลงทุนรวมมากถึงประมาณ สอง ล้านล้านบาท ทั้งยังเป็นศูนย์กลางของระบบโลจิสติกส์และมีการจ้างงานมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ส่งผลให้มีการใช้รถยนต์ในจำนวนนี้ขึ้นมาก และก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอนาคตด้วย นอกจากนี้ MMS Bosch Car Service เตรียมที่จะขยายสาขาให้ครบ ยี่สิบสี่ แห่งภายในปี สองพันสิบหก ตามที่ได้วางแผนเอาไว้ โดยในช่วงกลางปีจะทำการเปิดสาขาเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจหลังการขายนะครับของรถยนต์ต่างๆนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าปีนี้นะครับในปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยโอ้จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
car care นะครับแล้วก็ car detailing ต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วครับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับผู้ผลิตชิ้นส่วนก็บอกว่าแหมดูท่าทางแล้วปีนี้ยังไม่สามารถประเมินยอดขายได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ